สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเป็นทนายว่าความด้วยตัวเองในคดีเช่าซื้อรถยนต์ นะครับหลายคนเกิดปัญหาเรื่องคดีเช่าซื้อรถยนต์มาก ทนายอานนท์ก็เคยให้ความรู้ไปเยอะในการที่จะ ต่อสู้ในประเด็นต่างๆแต่วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเป็นทนายความไปว่าความที่ศาลด้วยตัวเอง นะครับรู้ไหมเกี่ยวกับคดีเช่าซื้อเนี่ยมันเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งกฎหมายกำหนดให้เปิดช่องให้ผู้บริโภคสามารถต่อสู้ได้อย่างกว้างขวาง นะครับ ในขั้นแรกการที่เราอยากเป็นทนายความมาว่าความคดีเช่าซื้อไม่มีเงินจ้างทนายก็ดีไม่รู้จักทนายก็ดีทนายแพงก็ดีเอาลองมาเป็นทนายด้วยตัวเอง ประมวล พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับถือเป็นกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อผู้บริโภคเดี๋ยวทนายอานนท์จะสอนใช้กฎหมายตรงนี้ให้เต็มรูปแบบในการที่จะเข้าไปต่อสู้คดีในชั้นศาลด้วยตัวเองไม่ต้องจ้างทนายไม่ต้องเสียเงินนะครับสามารถชนะคดียกฟ้องได้เหมือนกัน แต่ในส่วนนี้ต้องอ้างอิงต่อคลิปอื่นๆซึ่งทนายอานนท์ได้สอนวิธีการต่อสู้ในคดีเช่าซื้อไว้เมื่อมีปมเช่าซื้อเราก็มาทำคำให้การต่อสู้นะ เบื้องต้นนะฮะ <laughs> อย่างแรกเลยเมื่อเราได้รับคำฟ้องศาลนะเราเช็คคำฟ้องศาลมองมุมซ้ายมือบนสุดว่าเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคไหมนะครับหลังจากนั้นเมื่อมีคดีเป็นคดีคุ้มครองผู้บริโภคชัดเจนแล้วมาดูนะครับในส่วนของวันนัดพิจารณา ว่าเป็นวันไหนยังไงศาลอะไรนะครับเมื่อถึงวันนัดไปที่ศาลนั้น นะครับไปที่ศาลจังหวัดอุดรศาลจังหวัดอุบลศาลจังหวัดร้อยเอ็ดยังไงก็แล้วแต่ไปที่ศาลให้ถูกต้องตามวันเวลาที่นัดในหน้าปกใบแรกนะครับว่านัดวันไหนยังไง หลังจากเราเช็คเรียบร้อยนะครับให้เราตรวจดูคำฟ้องนะอ่านให้ครบเลยทั้งหมดเลยนะว่ามีข้อต่อสู้แบบไหนยังไงบ้างนะฟ้องใครมาบ้างโจทก์คือใครจำเลยคือใครจำเลยที่1ที่2คือใครบ้างส่วนมากก็คงเป็นบริษัทไฟแนนซ์แหละที่เราไปซื้อรถ ผมบอกแล้วเป็นคดีทาสนะฮะตรงนี้เราต้องพยายามหาทางต่อสู้กันเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ วันนี้เราจะมาเป็นทนายกันนะจำหลักไว้ หลังจากเราตรวจคำฟ้องแล้วนะครับเรามองดูว่ามีข้อต่อสู้อะไรบ้างที่สามารถจะยื่นคำให้การต่อสู้ได้นะจำจากคลิปเก่าๆพี่อานนท์ที่เคยสอนไว้ 1. ขาดนัด3งวดหรือไม่ซึ่งโจทก์มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญา ถ้ายังค้างค่างวดไม่ครบ3งวดบอกเลิกสัญญานะครับถือว่าคุณบอกเลิกสัญญาไม่ชอบสัญญาไม่เลิกนะครับเพราะว่าฝ่าฝืนต่อ พรบควบคุมสัญญานะครับของคณะกรรมการควบคุมสัญญาเช่าซื้อนะครับถือว่าฝ่ายไฟแนนซ์เป็นฝ่ายผิดสัญญา 2 ก็คือ 1เขามีการส่งจดหมายเลิกสัญญามาชัดเจนหรือยัง ถ้ากรณีว่าคุณไม่เคยส่งหนังสือเลิกสัญญามาแล้วคุณมายึดรถไปขายขาดทุนแล้วฟ้องเรียกส่วนต่างก็ไม่ได้นะครับ 3 มีการส่งมอบรถคืน นะครับแล้วมีการสมัครใจเลิกสัญญากันหรือไม่ถ้ามีการส่งมอบรถคืนรับไว้นะครับก็ถือว่าสัญญาเลิกกันโดยสมัครใจคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องเรียกค่าส่วนต่างได้ นอกจากนั้นก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ศึกษานะฮะให้เราไปศึกษาคลิปเก่าๆดูว่ามีข้อต่อสู้อะไรบ้างในสัญญาเช่าซื้อ นะครับที่จะสามารถสู้ได้แม้กระทั่งผู้ค้ำประกัน ที่หากผู้เช่าซื้อผิดนัดแล้วไม่แจ้งมายังผู้ค้ำประกัน ภายใน60วันนับแต่ผิดนัด ผู้ค้ำประกันยกฟ้อง นะครับ ทีนี้พอหลังจากเราได้ข้อต่อสู้ในใจแล้วนะให้เราไปที่ศาลในวันขึ้นศาล นะพอหลังจากไปถึงศาลปั๊บศาลจะมีการนัดไกล่เกลี่ยนะครับว่า คุณตกลงกันได้ไหมขอผ่อนชำระกันได้ไหมหรือ จะเจรจายังไงลดต้นลดดอกลดค่าเช่าซื้อยังไงบ้าง ซึ่งส่วนมากทางบริษัทที่ทนายอานนท์สู้มาคือลดได้ 10% 20% แต่ต้องจ่ายก่อน 200,000 300,000 ก็ว่าไป ตรงนี้ก็แล้วแต่การเจรจาในกระบวนการพิจารณาของศาลนะครับจะต้องใช้กฎหมายพรบคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ ฉบับ 2551 นะเป็นพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาผู้บริโภค ให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมต่อยอดได้นะครับพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค 2551 เบื้องต้นไปที่ศาลนะฮะไปดูว่าอยู่ห้องพิจารณาไหนโจทก์จำเลยชื่ออะไรไปดูที่บอร์ด หลังจากดูที่บอร์ดเราขึ้นไปบนห้องจะมีเจ้าพนักงานคดีในการไกล่เกลี่ยในการช่วยเจรจาอย่างโง้นงี้งั้นนะครับเราก็เจรจาไปถ้าเจรจาไม่ได้ เตรียมสืบพยาน นะให้เราทำหน้าที่เลยสังเกตว่าโจทก์จะนั่งอยู่ฝั่งซ้ายมือ จำเลยจะนั่งอยู่ทางขวามือนะครับจำให้ดีเราเป็นจำเลยเราจะต้องอยู่ฝั่งขวามือเสมอ นะครับหลังจากศาลขึ้นนั่งพิจารณาคดีแจ้งศาลว่าไม่สามารถตกลงกันได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเรามีข้อต่อสู้ในใจที่ทนายอานนท์สอนเมื่อกี้นะครับให้เรากราบเรียนศาลเลยว่าเราต้องการทำคำให้การต่อสู้นะครับขอให้ศาลบันทึกคำให้การด้วยวาจาเราไว้ นะไม่ต้องมาเขียนคำให้การเหมือนทนายความวิลิศมาหลาเลิศหรูอะไร นะขอศาลท่านเลยบอกว่าให้ท่านช่วยทำให้การให้ ตาม มาตรา 33 นะครับ เดี๋ยวนะ ก็คือศาลท่านจะต้องทำคำให้การให้เรานะ เดี๋ยวนะครับ เมื่อจำเลยได้รับหมายเรียกให้มาศาลแล้วให้ทำคำให้การเดี๋ยวนะมาตรา 26 โทษนะฮะพอดีอยากอ่านบทเต็มให้ฟัง นะครับ ถ้าคู่ความไม่อาจตกลงกันได้ไม่อาจประนีประนอมยอมความได้และจำเลยยังไม่ได้ยื่นคำให้การให้ศาลจัดให้มีการสอบคำให้การของจำเลยโดยจำเลยจะยื่นคำให้การเป็นหนังสือหรือจะให้การด้วยวาจาก็ได้ในกรณีที่ยื่นคำให้การเป็นหนังสือหากศาลเห็นว่าคำให้การดังกล่าวไม่ถูกต้องหรือขาดสาระสำคัญบางเรื่องศาลอาจจะมีคำสั่งให้จำเลยแก้ไขคำให้การในส่วนนั้นให้ถูกต้องให้ชัดเจนขึ้นก็ได้ในกรณีนี้ ให้การด้วยวาจาให้ศาลจัดให้มีการบันทึกคำให้การนั้นและให้จำเลยลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ เห็นไหมว่าคำให้การเราไม่ต้องเขียนเองเลย ไปถึงศาลตกลงไม่ได้ท่านครับผมต้องการต่อสู้ โจทก์ไม่ได้บอกเลิกสัญญานะฮะหรือโจทก์บอกเลิกสัญญาในขณะที่ค่างวดค้างไม่ถึง3งวด ถือว่าโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญานำรถออกขายขาดทุนไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกจากจำเลยได้ นะตามมาตรา 26 ของพรบคุ้มครองผู้บริโภค 2551 ศาลกดบันทึกด้วยวาจา นะฮะหลังจากนั้นการสืบพยานบอกไม่ต้องซีเรียส เรียนศาลเลยท่านครับใต้เท้าผมต้องการสืบพยานนี้นี้นี้นะครับต้องการส่งใบเสร็จต้องการอะไรศาลจะดำเนินคดีให้ทั้งหมดคดีคุ้มครองผู้บริโภคศาลมีอำนาจเรียกพยานมาสืบเองเหมือนระบบไต่สวนทุกอย่าง นะครับเราไม่ต้องกลัวคำให้การศาลกดเอง พยานหลักฐานนำสืบศาลเรียกเองแค่บอกศาลเท่านั้นหลังจากนั้นคำพิพากษาเปรี้ยงออกมานะครับเราสามารถที่จะชนะคดีได้โดยไม่ต้องจ้างทนายจำหลักจำวิธีจำกฎเกณฑ์ที่ทนายอานนท์สอนไว้ เสร็จจากนี้เราไปศึกษาข้อต่อสู้ต่างๆที่ทนายเคยให้ในคลิปนะไม่จำเป็นต้องทนายอานนท์มีทนายอีกหลายๆคนที่สอนเทคนิคการต่อสู้ในคดีเช่าซื้อจำเทคนิคจำฎีกาจำแนวทั้งหมดไว้นะแล้วศึกษาคลิปนี้แล้วไปอ่านต่อยอดในพรบคุ้มครองผู้บริโภค 2551 นะครับไปที่ศาล ตั้งประเด็นตั้งความรู้ เตรียมความรู้ตั้งประเด็นข้อต่อสู้ไปเตรียมใบเสร็จใบยกเลิกสัญญาใบส่งมอบรถใบบอกกล่าวเลิกทุกอย่างเตรียมไปให้ศาลดู นะครับท่านครับตกลงไม่ได้ผมขอต่อสู้ว่าโจทก์บอกเลิกสัญญาโดยที่ผมผิดนัด ไม่ได้ผิดค่างวดเกิน3งวด นะฮะติดต่อกัน ขอให้ท่านเป็นประเด็นว่าโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญาที่มายึดรถออกขายสัญญาเช่าซื้อยังไม่ยกเลิก นะครับบอกศาลศาลกดศาลเรียกพยานเข้ามาสืบเป็นระบบไต่สวนศาลพิพากษาเปี้ยงคุณชนะคดีได้โดยที่ไม่ต้องจ้างทนายไม่ต้องเสียจำหลักนี้ไว้ให้ดีนะครับก็ไปศึกษาต่อยอดในเทคนิควิธีการต่อสู้ข้อต่อสู้สัญญาเช่าซื้อเพิ่มกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้นะฮะใครอยากเป็นทนายความศึกษาให้ละเอียดคุณสามารถเป็นทนายความได้เหมือนกันในคดี ตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค 2551 พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ